เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กันใน bestevil นะครับรายการแห่งความชั่วร้ายนะครับซึ่งวันนี้ก็อยู่กันในเกมที่เก่าแล้วก็ใหม่ไปในตัวนะครับก็ชื่อว่าเกม Seal Online นะครับใครที่อายุประมาณ20 กว่าหรือ 20 ขึ้นไปเนี่ย หรือ 10 กว่าเนี่ย ประมาณ 18 19เนี่ยจะรู้จักเกมนี้เป็นอย่างดีนะครับหรือว่าใครที่สมัยนี้ยังเล่นอยู่นะครับก็จะรู้ดีนะว่าเกมนี้เป็นเกมอะไรนะครับเกม Seal ในตำนานนะครับซึ่ง เรียกได้ว่ามาตอนที่เขาเกิดเนี่ยก็เกิดมาพร้อมๆกับ พวกแล็กนาล็อกพวกโยกังอะไรพวกนี้เลยนะก็ตั้งแต่สมัยนานมาแล้วอะซึ่งตอนนี้ก็มาเปิดใหม่หลายรอบนะครับหลายเวอร์ชันมากตอนนี้ก็ ผู้ที่นำไปเปิดนะครับก็คือบริษัทเพวิทนะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับเกมนี้ ก็ มาลองเล่นกันได้นะคุณผู้ชมนะ ก็นี่ผมเข้ามาเล่นแล้วตั้งแต่วันแรกเลยตอนนี้ก็เล่นมาเป็นวันที่ 2นะครับ2หรือ3นี่แหละเข้ามาเล่นนะครับตอนนี้ก็เวล71แล้วนะครับ ก็เล่นนัก hunter ครับผม ได้ข่าว hunter นี่ไม่เคยเข้าไทยมาก่อนนะครับจากที่เปิดมาหลายค่ายนะ ก็ตอนนี้เข้าไทยเรียบร้อยแล้วครับ งาน hunter ผมก็เล่นนักใหม่เลยผมก็เป็นผู้เล่นใหม่ด้วยนะ เอาจริงๆผมไม่เคยเล่นนะแต่ว่าผมเคยได้ยินชื่อไงแล้วก็เคยอยากเล่นมานานแล้วด้วยตอนนั้นเคย เล่นครั้งเนี่ยแต่ว่าเคยเล่นแบบ เวล10เองแล้วก็เลิกเล่นไปนะครับเล่นไม่ถูก <laughs> ตอนนี้ก็ โตขึ้นมาแล้วนะครับ ผมนี่แหละโตไม่ใช่ใครโต <laughs> ก็อายุมากขึ้นก็รู้สึก อ่าน quest ออกอ่านอะไรออกเนี่ยตอนนั้นมันเป็น quest ภาษาอังกฤษไงอ่านยากมากทำอะไรไม่รู้เรื่องเลย ก็เลยไม่เล่นแม่งนะ ก็มีระบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับชอบมากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในการพัฒนาสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นอะไรที่โปรดปรานมากตอนนี้ก็ ถึงเวลาที่สัตว์เลี้ยงผมจะพัฒนาร่างนะครับก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับ บวก9นะครับแล้วก็ EXP หรือ EXP เต็มนะครับเต็มนี้ไม่แน่ใจว่าเต็มเท่าไหร่เต็มเดี๋ยวนะ เต็ม100หรือว่าเต็ม200วะอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวรอดูว่าไปพัฒนาร่างได้หรือไม่ถ้าได้ก็คือได้นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่เมืองรามนะครับ ก็อาชีพที่ผมเล่นนะครับก็ นะครับ ชื่อว่า อาชีพ ไม่ใช่ hunter ดิเมื่อกี้พูดผิดนะครับไม่ใช่ hunter เป็นอาชีพนัก อะไรวะ นักดูดในตำนานนะครับเดี๋ยวค่อยว่าทีหลังไป นักดูดในตำนานที่ว่าก็คือยืนดูดแม่งอย่างเดียวเลย <laughs> ยืนดูดแม่งอย่างเดียวเลย นะฮะ ปะปะดะปะ ก็เดี๋ยว กดที่คนนี้นะครับเพื่อ อีโวสัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าเราต้องถอดมาก่อนใช่ปะ เดี๋ยวต้องถอดมาก่อนนะครับ ปะปะดะปะ ปะดะปะ ปะดะปะอะไรของแก ดูดิเหมือนว่าระบบตอนถอดมันจะยังบั๊กอยู่หรือเปล่า ถอดของไม่ค่อยออก ถอดออกเอาตอนนี้ปัจจุบันการเติบโตใหม่ยัง เริ่มใหม่ จะเริ่มใหม่จริงเหรอไม่มั้งเพราะมันเต็ม100แล้วปะ เดี๋ยวอีคนนี้มันบอกอะไรเราได้มั่งเนี่ย เฮ้ยมันก็มีสัตว์เลี้ยงว่าเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรวะของมันเป็นนกฮูกครับผมจับได้ที่ไหนครับ วิธี การใช้งานธนาคารที่มีสัตว์เลี้ยงอะไรวะ เลขธนาคารนั้นหน้าต่าง skill ได้โอ้ เลขธนาคารกับสัตว์เลี้ยงได้ด้วยเหรออันนี้ไม่แน่ใจ ขอส่วนคำสวิวัฒนาการ เราต้องเรียนรู้แล้วคุ้นเคย มี Plants มีหญ้าแล้วก็ The Bird นะครับการวิวัฒนาการก็น่าเอาเราทำธรรมดาก่อน บัตรอะไรวะ ส่วนผสม3สำคัญเด้อ ขอไม่อ่านได้ไหม อ่านเอามาอันนี้ยังไม่แน่ใจผมอยากรู้ว่ามันต้องเต็ม 200% หรือเปล่าเห็นเปอร์เซ็นต์มันยังไปได้อะ อันนี้ก็ แปลกใจเหมือนกันเดี๋ยวลอง ไม่เป็นไรมาเริ่มเลยไหนๆก็กูก็ถอดมาแล้ว คงจะวิวัฒนาการได้นะจ๊ะ ก็ใส่ไอเทมไปนะครับ อันนี้เป็นสูตรนะผมไปดูสูตรมาในอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นสูตรการวิวัฒนาการ ของเจ้าตัวพืชนะครับ ก็ใส่ไป soy milk นี่ drop ยากมากเมื่อกี้ไป drop มา แม่งเอ้ย อีกชิ้นหนึ่งก็ vegetable oil ครับผมก็ ทั้งหมดนะครับเป็นไอเทม10ช่องนะครับ10ชิ้นนะครับ เอาใส่แล้วขาดอะไรวะ ยังไม่ได้ใส่อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋ออะไรเอี้ยอะไรเดี๋ยว ยังไม่ใส่อะไรวะ ขาดไปอันนึงครับเหมือนว่าจะขาดหรือเปล่าวะหรือกูมโนเอง ขอไปนะคุณผู้ชม เปิดหน้านี้เลยอ่ะกูเปิดหน้านี้เลยโชว์เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 ขาดอะไรอ่ะ หัวไชเท้า มีแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9อ๋อเลือดกดไม่ไป นี่ไง เมามันบั๊กนะครับ โอเคคิดว่าน่าจะวิวัฒนาการได้ เดี๋ยวมันเลิกไปแล้ว คุณผู้ชมครับ เป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดเลย สำเร็จไหม สำเร็จไหม สำเร็จไหมน้อง สำเร็จ ได้เลยครับน้องสาวของเราไม่ใช่น้องสาวดิ รู้ไงว่าน้องสาว พัฒนาร่างแล้วโอเคยังไงต่อคะ อยากจะคุยกับคนอื่นไหมไม่คุยค่ะไหนขอดูอู้นี่ไงผลผลิตของเราชื่อว่าบัต อ๋อเป็นเมล็ดอ่อนครับผมบัตเป็นเมล็ด ที่เมล็ดต้นอ่อนนะครับที่งอกงามขึ้นมาแล้วนะครับ ใส่เลยได้ไหม เพื่อโอ้โหจากเมล็ดก้อนกากๆนะครับกลายเป็น สุดยอดเลยคนนี้มาเลี้ยงสัตว์ด้วยใช่ปะเนี่ย ไข่ปีย่าผมบวก9มาพัฒนาร่างเหมือนกันนะครับ โอ้นี่ไข่ปีย่าก็คือไข่ไก่นะครับเป็นตัวไก่นะ นี่ครับของผมเห็นไหมลอยๆเห็นไหมเป็นต้นพืชต้น เมล็ดพันธุ์ กระจอกกระจอกอันนึงนะครับเดี๋ยวต้องรอให้แบบ <laughs> ขั้นมากกว่านี้นะเรื่องขั้นมากกว่านี้อาจจะกลายเป็นตัวนะครับออกไปซะมันไล่กูอีกเหรอไอ้บ้า กูจะให้มึงพัฒนาการดู มันไล่ครับรับไม่ได้เลยสัตว์เลี้ยงยังไม่เชื่องครับผมยังไม่เชื่องเราต้องเลี้ยงให้มันเชื่องมากกว่านี้นะครับ โอเคส่วนผสมที่เหลือเดี๋ยวไปฝากคลังก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยว bank teller โอเค ต้องกรอกรหัสผ่านด้วย นะครับในการเข้าคลัง เดี๋ยวขอเก็บ ส่วนผสมพวกนี้เผื่อได้ใช้สักวัน อีกครั้งนะจ๊ะ นะจ๊ะ ต้องได้ใช้อีกแน่ หรือเปล่า เก็บเข้าคลังดิ รออะไรครับรออะไรเงี้ยเก็บเข้าคลังไปดิ เก็บเข้าคลังไปดิ เก็บเข้าคลังไป ไกลๆด้วยเก็บไปเลย ไม่รู้เรื่องเลย มีอะไรต้องเก็บอีกไหม อันนี้เอาไว้สัตว์เลี้ยงไว้เปลี่ยนตัวนะเผื่อมันบั๊ก กดถอดไม่ได้ หลายหนมากครับกดบั๊กกดถอดไม่ได้เกลียดเกลียด ทำไมไม่แก้เรียบร้อยไม่รู้เรื่องเลย ตอนนี้ก็เปิดมาเป็นวันที่2นะที่วันที่ผมลงคลิปตอนนี้ดูเวลาวันที่ผมลงคลิปนะครับวันนี้ก็คิดว่าเป็นวันที่2นะครับ หลังจากเปิดเซิร์ฟมานะครับ คิดว่าเขาน่าจะพัฒนาเลยเห็นเขาบอกว่าผู้พัฒนาของเกาหลีนะครับในผู้พัฒนาเกม Seal จากเกาหลีมา มาร่วมจอยด้วยนะครับ มาร่วมพัฒนากับเขาด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าเขาจะทำมาดีแค่ไหน หรือว่าจะปิดเหมือนเซิร์ฟก่อนๆนะครับ เหมือนเซิร์ฟที่เคยปิดไปแล้ว เซิร์ฟไอ้นั่น W นำหน้าอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> พูดชื่อมาเลยดีไหม ก็นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอจัด อะไรสักอย่างนิดนึง อันนี้เดี๋ยวเอาไปส่ง quest ไฮนะครับ เดี๋ยวเราไป เที่ยวกันนะครับ ไปเที่ยวกัน โอเค คุณรับ quest มาเยอะแยะมากเลย รวยมากเลยไง นี่ครับ เฮ้ย ปิยะสีชมพู ใช่หรือไม่ เอ้ย ไม่ใช่ พิงเบิร์ด ใครกับนกสีชมพูครับผมเห็นอยู่ร้านหนึ่งเขาขายครับ แต่ว่ามันไม่ เพิ่มอะไร อันนี้พลังชีวิต 2% น้อย 2% ก็ดีนะ แต่ว่า ถึงไม่เพิ่มผมก็เอาละผมว่าผม อยากเลี้ยงอะ ไหนว่าพิงเบิร์ดร้านไหนนะผมเห็น อยู่ร้านหนึ่งนะครับ อยู่ทาง แถวนี้แหละ หรือว่าเขาปิดกิจการไปแล้ววะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาผิดทาง ผิดทางครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนี้ นี่ครับ ตอนนี้แถวนี้ก็คนเยอะมากครับ หาบี้มาตีบวกนะครับ บี้ถูกๆ 70,000 แพงเกินไป กูเห็นร้านทางนู้นสี่ ไม่ใช่ 70,000 ดิ สี่ เอ้ย 700,000 นะครับ เห็นร้านทางนี้ 400,000 นะเมื่อกี้ กูมาถูกทางไหมเนี่ย ถูกแล้ว คิดว่าถูกแล้ว ถูกแล้ว แต่ ร้านที่ผมว่ามันน่าจะปิดไปแล้วนะครับ หรือว่ามีคนแม่งสอยไปแล้วเรียบร้อยแล้ว หรือไม่เขาก็ต้องการไปเวลต่อนะครับ ขี้เกียจเปิดนะครับ อะไร hunter ด้วย ขอดูดิ มีของ hunter ด้วยครับ ไม่เป็นไรครับ กูใส่ของที่ดีกว่านั้นแล้ว นี่ครับ อ๋อ ไม่ธรรมดาใช่ป่ะ มีบี้ครับ บี้ 500เหรอ อ๋อ รับซื้อครับ รับซื้อบี้ครับ รับ 40,000 มีคนรับซื้อบี้ รับอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะครับ ของจีนะครับ ของจี ถูกและดีจริงหรือเปล่า อะไรวะ ไฟเอเลเมนต์ อันนี้ผมเพิ่งเล่นนะครับ ผม หลายอย่างมากเลยที่ผมไม่รู้นะครับ ก็ใครที่มีอะไรที่รู้มากกว่าผมเนี่ยก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับ มาบอกกันได้นะครับ ว่า มีอะไรจะแนะนำนะครับ <coughs> รับซื้อ Eyeball นะครับ น่าจะเอาไปทำ quest นะครับผม ช้าอดหมดนะจ๊ะ อะไรวะ ก็ไม่มีอะไรนี่วะ มันหลอกให้เข้าไปดูปะโถ รูบี้แพงนะครับ มัดปีย่าไข่นก นี่ครับ คนนี้มีไข่นกด้วยครับ อ้าว แพงขายอยู่ในช่วงเตรียมการ กำลังเตรียมการครับ หรือว่า ปิดกิจการไปแล้วหรือเปล่า กำลังเตรียมการครับผมรอให้เขาเตรียมการต่อไปเนาะ นี่ครับโมขายของตีบวกแล้วขายแพงครับ เจ้านี้ไม่ซื้อครับ นี่เรามาเดินชมตลาดกันใช่ไหมเนี่ย หลังจากฟักสัตว์เลี้ยง เอ้ย หลังจากพัฒนาสัตว์เลี้ยงไปแล้วนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงหา drop ได้จากที่ไหนก็หา drop ได้จากพวกทั่วไปนะครับ พวกมอน พืชนะ ถ้า seed ถ้าปีย่าก็พวกไก่ พวกหน้าตาคล้ายๆปีย่าลูกกลมๆหน้าไก่ <laughs> ก็ถ้า bird ก็พวกนกอ่ะพวกสัตว์ตระกูลนกนะครับ คิดว่าน่าจะ เยอะๆอ่ะ พวกตระกูลนกนะครับ โอ้ของแพงมากเลยครับ อยากได้บ้างเด็กตังกูไม่พอนะครับ รูบี้ขายแพงมากเลย กากนะครับ ขอเข้าไปดูหน่อยดิกาก ขายอะไรครับหัวค้างคาวนะครับ ทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะครับ ใส่ คนนี้ขายคิดเต้า นี่ครับ เมล็ดพืช ขายแพงจังวะ ปีกกากออฟดี จริงเหรอ ปีกกากออฟดีตรงไหนวะ ไม่เอาครับ ไม่ใส่ครับ เราไม่ใส่ GG ครับ GG มาดูดิ อะไรก็ไม่รู้ทั้งนั้นเลย กูใส่ไม่ได้ ไปดีกว่าครับ ที่นี่มันรู้สึกผมว่ามันเริ่มจะไม่เหมาะกับเราแล้วนะครับ เริ่มไม่เหมาะกับเราแล้ว โอเค เดี๋ยว ขอวาร์ปนะครับ ไป เมืองอะไรวะ เซต เมืองเซต เมืองเซต Z A I D นะครับ ทำการว่ายน้ำครับผม คุณผู้ชมก็จะเห็นการว่ายน้ำของเขานะครับ ว่ายขึ้นไปบนสวรรค์นะครับ แล้วก็ มีเอฟเฟกต์ครับ ก็มาถึงเมืองแซดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็เป็นการใช้คำสั่งวาร์ปนะครับ แต่ก็ แลกด้วยอะไรบางอย่างนะครับ ที่เขาเรียกว่า money นะครับ money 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 นะครับ แลกด้วย money นะครับ นะเห็นไหมใช้ 2,000 นะครับ ก็ไม่แพงครับ วาร์ปได้ก็วาร์ปไปนะครับ ตังกูเยอะแต่ไม่เยอะพอนะครับ 400,000 เดี๋ยวไปที่ มาทำไมมาส่ง quest ระดับสูงนะครับ quest center นะครับ ได้ชื่อเสียงด้วย ตอนนี้กำลังสะสมอยู่นะครับ สะสมอยู่จะเพิ่มค่าชื่อเสียงสักหน่อย 8,000 จะได้วาร์ปไปเมืองย่อยได้นะครับ เมืองย่อยๆ อะไรมาขายของที่นี่วะ อ๋อ เป็นของ quest นะครับ ขาย ถ้ามึงจะขายขนาดนี้ มึงไปขาย ขายแพงไปหรือเปล่าพี่ ของมึงเนี่ยทำกูจนเลย ไอคริสตัลแต่ก็มันเข้าท่านะครับมาขายของแบบนี้หน้าที่เปลี่ยนหน้าที่ quest เนี่ยเข้าท่าเข้าท่า น่าทำบ้างนะครับกิจการเปิดกิจการแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอกดดูดิว่ามัน เอ้ยเมาส์ตายอีกแล้ว10 อันนะครับ 25,000นะครับถามว่าคุ้มไหม 25,000 ต้องรอดู EXP ว่า EXP ที่ได้มันจะคุ้มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยวเราไปส่งของเราก่อนครับที่เราพอจะทำได้นะครับ อ๋อทุกอย่างใช้10หมดเลยนะครับไม่เหมือนกับ quest ที่แบบในอันเก่านะครับ quest เก่าๆ ของเซิร์ฟเก่าๆนะครับ มันใช้แตกต่างกันออกไปนะครับ คิดด้านหิมะนี่ใช่ ที่กูเก็บมาหรือเปล่าไม่ใช่นะ โอเคครับรู้สึกลองขอ A แล้วกันลองขอ B กูยังทำไม่ได้นะครับ เอ้ยกด quest อะไรเมื่อกี้ ซึ่งมันจะกดรัวๆนะครับทำให้ นี่ไงกดรัวจริงด้วยนะครับ ก็ความรักของแม่จานเหล็กลูกตาใบ cover 4แจก ใบ cover ก็ใช้10เหรอ ถ้าเกิดใน quest อันเก่านะของแบบเวอร์ชันเก่าๆนะก็จะใช้แบบ2อะไรประมาณเนี้ย อาจจะ drop ยากนะครับตอนนั้นก็ นะตามน้ำไป ก็ แล้วคุณจะมาส่ง quest อะไรอ๋อแมนโรแมนติกนะครับอยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่ใช่มาว่ากู warp มาฟรีนะจ๊ะ แมนโรแมนติก ความรักของแม่เหรอ ความรักของแม่ใช่หรือไม่ ลองรับมาดูก่อนไม่เสียหายนะครับ ความรักของแม่ใช่ไหม หรือไม่ใช่ <laughs> ความรักของแม่หรือเปล่าวะ แม่จ๋า ไหนวะ นี่ใช่ปะ ความรักของมาม่า เก็บ20รักแม่ คืออะไรวะ20รักแม่ ไม่น่าใช่ผมว่าไม่น่าใช่ กูไม่ได้ อะไรขนาดนั้นหรือเปล่า นี่ครับคุณผู้ชมถ้าเกิด สัตว์เลี้ยงเราระดับขั้น5นะครับก็เราจะได้รถ เป็นรถฟักทองคล้ายๆแบบนี้นะครับก็จะเป็นไอเทมที่เขาแจกตอนนี้ด้วยแต่กูเสือกกดใช้ไปแล้วเนี่ยสิเสียดายมากครับนี่ <laughs> เป็นไอเทมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเป็นรถฟักทองนะครับ แบบเมื่อกี้เลยเห็นไหมที่เห็นนะ ก็กูเสือกกดใช้ไปแล้วนะครับก็เหลือเวลาอีก อีกเดี๋ยวกดดู เหลือเวลาอีกก็คือหมดอายุภายใน วันที่4เดือน ใช่ไหมวะ วันที่6เดือน4หรือวันที่4เดือน6วันที่6เดือน4นะครับไม่ใช่4เดือน6นี่มันเดือน3เลยเดือน3 เดือน3เองนะ ก็ยังไม่ถึงเวลา เอ้านี่คนนี่หว่าคุณนึกว่า NPC นี่ครับมีคนแบบขั้น5แล้วนะครับมัน มาขี่รถฟักทองโชว์นะครับ เป็นอะไรที่เยี่ยมมากนะครับดูดิเขาเวลเท่าไหร่นะครับ เวล80นะครับแต่คนนี้น่าจะแบบ เฮ้ย ไม่ธรรมดาเว้ย ขี่ไอ้กุ้งหอยปูปลาครับผมขี่ได้ไงวะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในซีดนะครับเพราะว่า เป็นรถฟักทองหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ปีย่า สายปีย่านี่วะ สายปีย่ารู้สึกนะ ขั้นไหนวะขั้นไหนวะอีตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไปดูดิ อีตัวนั้นขั้นไหนวะปีย่าหรือเปล่า น่าจะ ปีย่านะครับเพราะไอคนลากมันเป็นไก่นะครับไอตัวลากมันเป็นไก่ คิปเปอร์ครับคิปเปอร์ครับ ไม่น่าใช่ไก่นะครับ ทำไมกูคิดว่าเป็นไก่วะ <laughs> เอ้ย ตัวพืชเนี่ยคิดว่าตัวพืชถูกแล้วนะครับ หน้าตาประหลาดแบบนั้นนะครับไม่มีใครไปได้นอกจากตัวพืชก็ รถก็เป็นรถฟักทองนะจะเป็น อย่างอื่นไม่ได้ไงอ่ะ ใช่ไหมจริงไหม ก็ไม่มีครับพืชก็เป็นพืชใช่ไหม ไปดูผิดหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยดิ อีหอยกราบหอยแครงเนี่ยหรือว่าเป็นนกครับ เป็นนกเป็นไม่ได้ว่าเป็นนกนะครับ เริ่มมั่วแล้วกูเริ่มมั่วแล้วเริ่มไปเรื่อยแล้ว นี่ครับมีม้าน้ำครับ หอยกาบหอยแครงตัวเมื่อกี้ก็น่าจะแบบว่ามี ไม่มีหรอ ไม่มีวะ ใส่งั้นนะใส่งั้นนะ <laughs> Heavy Egg หรือเปล่า เนี่ยเปลี่ยนสายนะครับอ๋อไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มีความแบบไม่ใช่แล้วนะครับ ไม่ใช่แล้ว แล้วมันไข่ตัวอะไรวะ Green Seed Egg มีเป็นหอยไหมน้อง หอยกาบหอยแครงหอยอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันตัวอะไรวะ หรือว่าเป็นของแจกวะของแจกเนี่ยคุณผู้ชม รู้สึกว่าหอยตัวนี้เขาจะแจกด้วยนะครับ หรือว่าคนนี้เปิดเข้า shop ตอนนี้ item shop ก็เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับเขาเพิ่งเปิดได้แบบเข้าไปดูได้นะครับคนนี้น่าจะแบบซื้อมาทันนะครับทันท่วงทีแล้วก็ได้รถม้าไปขี่แบบ เท่ๆไปเลยนะครับมีแหวนเปลี่ยนร่างเลยโอเค อย่าไปยุ่งกับเขาเลยมา <laughs> เราไปอยู่กับของเราดีกว่า <coughs> ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ จะมาส่ง quest ใช่ปะ มาเธอร์พ่อง ทิ้งไปเลยดีกว่า นะครับก็ quest เดี๋ยวไปดู quest ในหน้านี้เลยกัน ก็เมื่อกี้ อะไร Man of Romantic นะครับ quest ของคุณแม่ที่รักนะครับ ซึ่ง ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกัน ไหนวะความรักจากแม่นะครับ มันคืออะไรอ่ะมันคืออันไหนอ่ะ20 อัน เดี๋ยวเราต้องดูนะครับดูเรียงตามตารางไปเลยนะครับมันก็จะ แบบว่าตรงสักนิดนึง กระดูกนะกระดูกอันนี้ อ๋อแล้วความรักจากแม่อ๋ออยู่บนๆครับเดี๋ยวขอดูดิความรักจากแม่ที่ว่ามัน item อะไรกันแน่เมื่อกี้ มันข้องใจครับผมข้องใจต้องรู้ให้ได้นะครับ เอาเผื่อกดรัว ทีเดียวพอ ความรักของแม่อันที่4ครับผม1 2 3 4นี่เหรอความรักของแม่ไม่กูว่าไม่ใช่แม่มึงแล้ว แม่มึงแหละ ฟันนั้นแหลมคมแล้วก็ดวงตา ไม่มีครับความรักของแม่ถูกเอาออกไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าเป็น อันใหม่ครับผมเป็นแบบมาใหม่หรือเปล่า ฮะ ความรักของแม่นี่ต้องเป็นแบบอะไร มาใหม่นะครับเดี๋ยวแล้ว Man of Romantic นี่ไม่ใช่ว่าเป็น Quest Center นะที่กูเอามาเนี่ย กูว่าแล้วไง เป็น Quest Center จริงด้วยนะครับ เอ้ยเป็น quest แบบธรรมดาไง ได้ชื่อเสียงเท่าไหร่วะ อู้ได้ชื่อเสียงตั้ง100นะครับ Man of Romantic นะครับซึ่งกูว่ามาเมืองนี้เพื่ออะไรในเมื่อมันไม่ใช่ quest high นะครับไม่ใช่ quest ระดับสูงนะครับ เดี๋ยวขอดูดิกูมีอะไรที่แบบเพียงพอบ้างนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ก็ใครที่สนใจอยากทำ quest หาชื่อเสียงนะครับก็ดูจาก เว็บนี้ได้นะครับพิมพ์ตามเลยนะครับ โอเคไม่มีอะไรที่เพียงพอนะครับ ต้องไปเก็บของกันเรื่อยๆครับผม <laughs> ตกลงมันเป็น quest center แล้วกูจะ warp มาที่นี่เสียต้อง 2,000 เพื่ออะไรครับ นี่ครับก็นะตามนั้นครับ ไปเมืองทั่วๆไปได้นะครับ เอ้ยเมืองนี้ก็มีนี่หว่า นี่ครับ quest center ดีครับอย่างน้อยแล้วก็ไม่น่าแตกซะทีเดียวนะครับอย่างน้อยเราจะมาส่ง quest เมืองนี้นะครับ เราไม่ได้ warp ผิดอะไรแต่อย่างใดนะครับ อันนี้แน่นอนครับผมอันนี้ใช่แน่นอน น่าจะอันซีหรือเปล่า นี่ครับ10ของผู้ชายโรแมนติก Man of แหมมึงไปซะแบบ Translate Google Translate เลยนะครับ ความโรแมนติกของผู้ชาย ถ้ามึงจะไปได้อุบาทขนาดนี้ ปะโธ่ ใช้ Google Translate ก็ไม่บอกนี่ครับเรียบร้อยครับมันเดี๋ยวขอชี้ดูนะ เอาใจ5นะครับผม บอกผมใจ5นะครับ ใจ5 5อันของรักของมนุษย์นะครับเดี๋ยวก็ไปดูนะว่า5รักของมนุษย์จริงไหม เอ๊ะก็ถูกนี่ว่าแต่ใช้ได้เกียรติยศ เท่าไหร่วะ520เหรอไม่ใช่ไอ้นั้นมันคือสิ่งที่เราจะทำได้นะครับเดี๋ยวดูนะจาก 3,100 นะว่าจะได้เป็น เท่าไหร่นะครับ 3,100 มอบรายการที่ให้ เมื่อกี้ Man of Romantic ยังได้นะเอ้ย Man Romantic ยัง10นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะหายไปกี่ รายการที่มอบครับปั๊บให้ไปเลยครับนี่ครับเรียบร้อยครับจาก 3,100 ก็ได้มาโอ้500จริงดิ Man of Romantic 500ครับผมเอาไป10อันนะครับโกหกว่าได้5เอ้ยโกหกว่าใช้5ปะโถ ร้อยกูดีใจแบบว่าได้2ครั้งนะครับก็ โอเคเลื่อนยศไหมวะเลื่อนยศครับผมกลายเป็นพุชล่ำเลื่อนไหมวะ อาจจะเลื่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอย้อนคลิปกลับไปดู มีอะไรอีกนะครับที่เราพอจะแบบส่งได้บ้างนะครับ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ เช็คดูดิ ไม่มีครับผมไม่มีแล้วโอเค ก็ตามนั้นนะครับก็การทำ quest ก็ประมาณนี้นะครับส่วนการพัฒนาสัตว์เลี้ยงก็อย่างเหมือนตอนต้นคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาเป็นว่าไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเกิดใครอยากให้เล่นต่อนะครับก็ คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับหรือคุณผู้ชมชอบนะครับก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อย่าไปเก็บเวลต่อนะครับใครที่อยากจะมาจอยได้นะครับผมเล่น เซิร์ฟ Last Call นะครับหรือว่าเซิร์ฟเจ้ากระต่ายนะครับเจ้ากระต่ายกระต่ายน้อยอ่ะ ก็มาจอยกันได้นะครับเผื่อผมจะแบบมีนัดเรียกตัวอะไรประมาณนี้นะครับ มีลูกกงลูกกิวอะไรก็ว่าไปนะครับ นะ โอเคต่อไปก็ต่อเราไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับจุกรู เนี่ยดูสัตว์เลี้ยงของผมนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์พืชบาดูบาตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ ไปแล้ว